สวัสดีครับ สวัสดี พบกับผมเช่นเคยนะครับ กับสมบูรณ์ เพ็งศรีRcปากช่อง วันนี้ผมจะมารีวิวเฮลิคอปเตอร์ 450 นะครับ ตัวนี้เป็น Bell 206 นะครับผม เป็น gyro H1 นะครับ ก็ กล่อง GPS ผมเก็บไว้ด้านในนะฮะ ตัวนี้ จะทำได้เฉพาะ รุ่น 450 Sport นะครับ ก็คือหางสายพานนั่นเอง นะครับ คือพี่ลูกค้ามีฮอเก่าอยู่แล้วนะครับ มีฮอเก่าอยู่แล้วนะฮะ ก็ เอามาอัปเกรดแล้วก็ให้วาง gyro H1 แล้วก็พร้อม body scale นะฮะ ก็จะ ทำให้ตาม ลูกค้าต้องการนะครับ
เรามันจอมทำลายสมาธิ
นะครับผม โอเค ก็ วิธีการเล่น นะครับ
เล่นยังไง
เล่นอย่างนี้ อ่ะ มาดูที่วิทยุ
รีโมท
รีโมทหรือวิทยุ
เออเหมือนกันแหละ
เปิดสวิตช์นะครับ
11แล้วไป
เห็นอันนี้ป่ะ
เห็น
เห็นนะ โอเคนะครับ ก็คือหน้าตาก็ประมาณนี้ ไม่มีอะไร
ประมาณไหน
แล้วก็คำสั่ง 3D GPS Home นะครับ ผมแปะสติกเกอร์ไว้ให้นะครับ
เพิ่ม
3D GPS Home ให้อยู่คำว่า 3D บิน auto เลข 0 เลข 8 ให้อยู่คำว่า normal Stop Run
Stop
ให้อยู่คำว่า Stop
Stop
อันนี้คือค่ามาตรฐานของโรงงานนะครับ ก่อนที่เราจะเสียบปลั๊กที่เฮลิคอปเตอร์นะครับ มาทีนี้มาดูที่เฮลิคอปเตอร์กันนะครับ
เปิดฝา
เปิดฝาออกนะครับ ฝาตรงนี้จะเป็นแม่เหล็กนะครับ พอเราใส่เข้าไปจะเป็นแม่เหล็กมันจะดูดตุ๊บ
เจ็บแบต
เสียบปลั๊กแบตที่เฮลิคอปเตอร์นะครับ เสียบยากนิดนึงนะครับ แล้วห้ามขยับฮอ ให้ฮอนิ่งๆเลยนะครับ
ห้ามพูด
รอ rotor head ขยับแบบนี้นะครับ
ครับ
ขยับเสร็จแล้วก็เรามาเสียบอ้าวตัวนี้เสียบคาไว้ ตัวนี้เป็นปลั๊ก alarm เตือนแบตหมด ตัวนี้แบตที่เฮลิคอปเตอร์หมดเมื่อไหร่ มันจะไปแจ้งเตือนที่วิทยุของเราให้เราเสียบนะครับ มองเข้าไปลึกๆ GND นะครับผม GND 1 2 3 GND แล้วก็ 1 2 3 เรียงมาเห็นไหมครับ
โอ้ย
โอเคนะครับ สายสีดำสายสีดำนะครับ ตามนี้นะครับนี่
ถ้าเสียผิดอ่ะ
เสียบผิดมันเสียบไม่ผิดหรอกเพราะมันมีเขี้ยวอยู่นะครับ ตามนี้แล้วที่รีโมทวิทยุของเรานะครับ EXT 12.5 นี่คือเขาบอกว่าแบตเตอรี่
ไหน EAT อ๋อ
EXT
เราเห็นตรงนี้
12.5 12.5 นั่นหมายถึงว่าแบตเตอรี่ที่เฮลิคอปเตอร์เราเนี่ยมีไฟที่ 12.5 โวลต์
นั่นเนี่ยอะไร
อันนั้นคือไฟเลี้ยง receive 6.3 โวลต์ ไอ้ตรงเนี้ยไม่ต้องสนใจสนใจตัวล่างนะครับ แบตเตอรี่มันจะหมดที่ประมาณตอนที่เราบินอยู่อ่ะมันจะอยู่ประมาณ 10 นะครับ 10.6 10.7 นะครับ วิทยุก็จะตอนนี้ผมตั้งไว้ที่ 10.7 ถ้าเหลือ 10.7 เมื่อไหร่ วิทยุจะร้องเสียงติ๊ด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 แล้วภาษาอังกฤษตรงนี้ก็จะขึ้นคำว่า low power นะครับ low power รีโมทก็จะร้องติ๊ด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 นั่นหมายถึงว่าแบตเตอรี่ที่เฮลิคอปเตอร์หมดนะครับ แต่ถ้าแบตเตอรี่ที่วิทยุหมดตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้ มันจะเหลืออยู่ที่ ประมาณ8 โวลต์ 8.5 หรือ 8.4 ไม่แน่ใจนะครับ ก็จะบอกเรานะครับ ว่าแบตเตอรี่ที่วิทยุหมดนะ แบตเตอรี่ที่วิทยุหมดก็คือ ต่อให้เรายังไม่เสียบปลั๊กที่เฮลิคอปเตอร์มันก็ฟ้องเรานะฮะว่าแบต ที่วิทยุหมด ตอนนี้แบตที่วิทยุมี 11.7 โวลต์ก็อีกเยอะครับนะ โอเคนะครับ หลังจากนั้น มาเดี๋ยวนะ ใส่ฝาครอบ ใส่เข้าไป พร้อมที่จะบินแล้วแหละ ทีเนี้ย แนะนำจะบินตรงไหนให้วางฮอตรงนั้นเลย จะบินตรงไหนให้วางเฮลิคอปเตอร์ไว้ตรงนั้น ไว้ทรงนั้นแบบนั้นห้ามเปลี่ยน นะครับ ห้ามเปลี่ยนทิศทาง
วางตรงไหนก็ได้ใช่ไหม
อันนี้เดี๋ยวผมจะขยับให้ดู มองเข้ามาจุดนี้นะครับ ตรงท่อเนี่ยจะเห็นขึ้นไฟสีน้ำเงินมองเห็นไหม ตรงนี้นะครับขึ้นไฟสีน้ำเงินนะครับ นั่นหมายถึงว่าเราอยู่ ในโหมดของคำว่า 3D ก็คือ ค่าโรงงานนั่นเองนะครับ 3D เห็นไหมครับ เราสับสวิตช์ ขึ้นมาอยู่ตรงกลาง ก็ จะเป็นสีเขียวค้างเห็นไหมครับ สีเขียวหมายถึงล็อกตำแหน่งและล็อกความสูงนั่นก็คือ GPS นะครับ ทุกครั้งก่อนที่เราจะทำการบินจะต้องเป็นไฟสีเขียวค้างแบบนี้เท่านั้นนะครับ สีแดง สีเหลือง สีน้ำเงินห้ามบิน นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะทำการทดสอบบินให้ชมนะครับ ตอนที่เราบินเราก็บินในโหมดสีเขียวนี่เลย Return to Home อยากจะ Return ดูนะครับว่าฮอเรามา Return ได้ไหม ก็แนะนำ ให้ Return ประมาณ 4 นาทีนะครับ วิทยุเนี่ย รีโมทวิทยุตัวเนี่ยเขาจะมีเวลาบอกเรานะครับว่าเราบินไปกี่นาที ประมาณ 3-4 นาทีเนี่ยเราอยาก return ก็สับสวิตช์ ตรงนี้เลยมาคำว่า Home ดันขึ้นได้เลยนะครับ Home หลังจากคำว่า Home ปั๊บเราไม่ต้องกดอะไรนะครับ เดี๋ยวเฮลิคอปเตอร์จะบินกลับแล้วลงมาจอดเองอัตโนมัติ จอดถึงพื้น แล้วก็ใบพัดจะหยุดเองอัตโนมัติ นะครับ โอเคนะครับ มาเดี๋ยวผมไปทดสอบบินให้ชมนะครับ โอเคนะครับผมตอนนี้ผมอยู่ในโหมด GPS ก็คือพร้อมที่จะบินแล้วนะครับ เอาคันเร่งลงให้สุด โยกมาทางซ้าย 4 วิ 1 2 3 4 ปล่อยแล้วก็ run run นี้ดันให้สุดนะ 1 2 หลังจากนั้นใบพัดจะหมุน ฟังเสียงใบพัดให้หมุนจนสุดเสียงก่อนนะครับ ฟัง สุดเสียงแล้วเราดัน stick ตรงเนี้ยขึ้นมา1ขีดนะครับ ดันค้างไว้ค้างไว้ครับจนกว่าฮอจะลอยครับ เนี่ยครับผม สูงพอใจก็เอาคันเร่งไว้ตรงกลางนะครับถ้าอยากจะให้ฮอสูงขึ้นอีกก็ดันขึ้นไปอีกนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เนี่ยดันขึ้นไป เห็นไหมครับสูงพอใจก็คันเร่งไว้ตรงกลาง ล็อกตำแหน่งและล็อกความสูงแม่นยำนะครับ rudder มือซ้ายเนี่ยไอ้ตรงที่เป็นคันเร่งเนี่ย rudder ก็คือการหันหาง rudder นะครับ aileron elevator นะครับ aileron elevator ก็คือเดินหน้าหรือถอยหลัง นะครับดันเดินหน้าปล่อยมือเบรก ถอยหลัง ปล่อยมือเบรก aileron ก็คือการเอียง เอียงไปทางขวา ปล่อยมือ เอียงมาทางซ้าย นะครับทั้งหมดนี้ผสมกันนะครับแล้วมันจะบินเดินทางได้ เดี๋ยวผมจะบินให้ชมนะครับ ไปในโหมด GPS ถ่ายรูปไหม ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน ถอยอีกไหม
ไปไหนอ่ะ
ไม่รู้สิ เผื่อจะสวย ล็อกตำแหน่งและล็อกความสูงนะครับแม่นยำ กับ Gyro H1 นะครับตัวนี้กล่อง GPS ซ่อนไว้ใน body นะครับเก็บงานได้เรียบร้อยนะฮะ วันนี้ลมหนาวครับ ลมหนาวมา ก็บินไปแล้วนะครับ2นาที13วิ14วิ เดินหน้าเลี้ยวหาง แล้วก็เอียงซ้าย นะครับมันก็จะเทโค้งแบบ นี้นะครับ สวยไหมครับอย่างนี้ วนขวานะครับวนขวา วนขวาให้ชมนะครับวนขวาให้ชม วันนี้มีลมด้วยนะครับ ไม่ ก็แนะนำอย่าเพิ่งไปเล่นตอนลมแรงๆนะครับเล่นลมเบาๆเราจะได้รู้ limit ของฮอเรานะครับว่าสู้ลมได้ประมาณไหนนะครับ มือเบาๆนะครับในการโยก stick ต่างๆเนี่ยมือเบาๆนะครับอย่าโยกแรงนะครับ นะมันก็ทำนองเดียวกับการขับรถนะครับเลี้ยวพวงมาลัยไวๆรถมันก็ไวนะฮะแค่นั้นเองนะครับ มือเบาๆครับแต่อันนี้ค่อนข้างจะเบามากนะฮะ ต้องบอกว่าเบามากๆเลยนะครับ โอ้ลม อันนี้เจอลมจริงๆนะเนี่ย ถ้าไม่ได้ใส่ H1 ก็ คุมยากอยู่นะฮะ สำหรับสเกลแล้วเจอลมนะฮะ ไป4นาทีแล้วนะครับผม4นาทีแล้ว อ๋อ ตั้งไว้5นาทีนะครับ ฟังเสียง เดี๋ยวผมจะบินเลข8ให้ชมนะครับ อัตโนมัติเลข8นะครับ อันนี้จะดังเตือนจนกว่าจะครบ5นาทีนะครับฟังเสียงด้วย ครบ5นาทีแล้วนะครับ ตอนนี้บินอัตโนมัติเลข8ให้ชมนะครับ เป็นโหมดออโต้นะฮะ ฟังก์ชันนี้จะยกเลิกเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ ผมบินรอบเดียวผมก็ยกเลิกครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ไปแล้ว5นาที22วิแบตยังไม่หมดนะครับ แบตยังไม่หมดนะครับผมยังนะฮะ ยัง จะบินนานไปไหมเนี่ย <laughs> 6นาทีแล้วครับ ไปแล้วครับ6นาทีนะครับ แบตยังไม่หมดนะครับ จะไป7นาทีแล้วนะครับ ก็ ค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับก็จะ <laughs> รู้สึกว่าช่วงนี้จะบินได้นานขึ้นนะฮะ ก็แบตเตอรี่ตัวนี้ก็ไม่ได้ใช้ แอมป์เยอะอะไรนะฮะก็3เซลล์ 3,000 มิลลิแอมป์นะฮะ ก็ ไม่รู้เหมือนกันนะมันบินนานเองฮะ <laughs> บินใกล้ๆให้ชมแล้วกันแบตใกล้หมดแล้วแหละแต่ไม่รู้มันจะหมดเมื่อไหร่ ก็เอาเป็นว่าบิน7นาทีนะครับเดี๋ยวผมตั้ง alarm ให้ใหม่นะครับ ผมจะตั้งให้ใหม่เอาเป็นว่าบินแค่7นาทีก็พอเนาะตอนนี้ไป7นาที20วิแล้ว เอาลงเลยดีกว่าพอละ7นาทีก็พอละเวลาเอาลงเอาคันเร่งลงประมาณ1ขีดนะครับพอจะค่อยๆลดระดับเพดานการบินนะครับ เอาให้ถึงพื้นนะครับ ถึงพื้นแล้วอย่าเพิ่งปล่อยมือนะครับ1 2 3 4แล้วค่อยปล่อยมืออย่างนี้นะครับแล้วก็มาคำที่ stop โอ้ อธิบายไม่ถูกแล้ว เดี๋ยวนะ 10.9 ก็ผมบินไปทั้งหมด7นาที39วินะฮะเดี๋ยวผมจะตั้งให้แค่7นาทีพอนะครับจะได้มีเวลาเหลือๆในการลงจอดนะครับ ครับผมเราเล่นเสร็จแล้วนะเล่นเสร็จแล้วอย่าเพิ่งปิด วิทยุ นะครับให้เรา มาดึงปลั๊กที่เฮลิคอปเตอร์ออกก่อนนะครับ อันนี้ออกมานะครับแล้วก็ดึงปลั๊กที่เฮลิคอปเตอร์ออก นี่นะครับ แล้วเราก็ ถอดแบตออกนะฮะ ดึง balance ออก นะครับ <laughs> ออกแรงด้วยออกแรงดังอื้อเลย <laughs> แล้วเราค่อยปิดที่วิทยุ นะครับปิด ปึ้มนี่เองนะฮะ แล้วก็ทวนอีกทีหนึ่งนะครับคำสั่งนะครับจะต้อง มาที่ค่าโรงงานก็คือ อยู่คำว่า 3D อยู่คำว่า manual เอ้ย normal เนี่ย normal นะครับ แล้วก็อยู่คำว่า stop นี่คือค่าของโรงงานก่อนที่เราจะเสียบปลั๊กที่ เฮลิคอปเตอร์นะครับ อยู่ค่าโรงงานแล้วเปลี่ยนแบตก้อนใหม่แล้วก็ทำเหมือนที่ รีวิวให้ดู แรกๆนะฮะโอเคนะครับผม โอเค สวยงาม ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผมกับเฮลิคอปเตอร์ Bell 206 เกษตรลำนี้นะฮะสวยมากเอ้ยไม่ใช่เกษตร <laughs> ติดเกษตรอีกแล้ว Bell 206 ลำนี้นะครับผมนะสีเหลืองเหลืองเหลืองขาวเหลืองขาวดำ สวยมากครับผม ก็ เป็นฮอเก่าเอามาอัปเกรดใหม่นะฮะ ก็บินได้แบบตามคิดเลยนะครับผม ก็ฝากด้วยนะครับสำหรับพี่ๆลูกค้าท่านใดสนใจกับงานประกอบซ่อมเซ็ตรถเรือเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ติดต่อสอบถามได้นะครับกับสมบูรณ์ เพ็งศรีRcปากช่อง บินดีเล่นง่ายได้มาตรฐานทุกลำนะครับผมก็เสร็จเรียบร้อยนะครับลำนี้ก็พรุ่งนี้นะพี่ลูกค้ามารับนะครับ ติดต่องานประกอบงานซ่อมงานเซตนะครับสมบูรณ์ เพ็งศรีนะครับผม Facebook นะฮะชื่อสมบูรณ์ เพ็งศรีไลน์ใส่เบอร์โทรศัพท์ 0828612081 นะครับผมติดต่อทางไลน์ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย